สวัสดีค่ะ เช่นเดิมค่ะ สวัสดี อ่าวันนี้วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคม ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่
สอง
รัฐบาลไทยวันที่สองเราก็เสี่ยงโชครัฐบาลไทยนะคะ คือเราก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้วล่ะ บางคนก็ยังเหลืออยู่ลอตเตอรี่นี่ก็ไปซื้อก็ยังทันอยู่นะคะลอตเตอรี่เรานะคะ เราก็เสี่ยง ลอตเตอรี่นะคะค่ะก็จะมีลอตเตอรี่ก็จะมีสองตัวสามตัวเนาะค่ะมีเลขท้ายเลขหน้าเลขหลังนะคะลุ้นได้หลายเลขนะคะจ้ะแต่ว่าในวันนี้เราก็จะมาให้แนวทางรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็คือ อ่าแนวทางของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมที่เราคุยพูดกันมาหลายๆรอบตั้งแต่ออก ตั้งแต่หวยออก อ่าคือก็ อ่าเจ็ดเก้าตั้งแต่หวยออกเจ็ดเก้าก็ อ่าหวยสองตัวออกเจ็ดเก้าแล้วก็หวยของเราก็เราก็เน้นมาตลอดว่าเราก็ทำท้ายมาตลอด ท้ายของเราหลักหน่วยของเราเราก็ทำมาตลอด แล้วหลักหน่วยของเรารอบนี้ก็จะเข้าอีกเหมือนเดิมที่ความเชื่อนะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน โอ้โห ฝันเป็นตาได้เงิน ครั้งก่อนก็เคยฝันแบบนี้ แต่ว่าคืนนี้ก็ฝันกว่าครั้งก่อนๆที่เคยถูก ครั้งสมัยถูกตั้งแต่นู่นนู่นแหละมานู่นแหละ อ่า เราก็ถ้าพูดภาษาอันนี้มันก็จะอืมไม่น่าฟังเท่าไหร่ ก็มันก็ไม่สุภาพเท่าไหร่ แต่ก็มันเป็นคืออืมเป็น ก็จะพูด อืมเป็นอุจจาระ
อืม
เออ ฝันได้ ถ่ายอุจจาระ โอ้โหห่อเต็มห่อถ้า
ฝันขี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ ถ้าฝันแบบนี้น่ะ โอ้ยฝังไว้แล้ว
อืม
อืม ถ่ายอุจจาระห่อแล้วก็ฝังไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ตื่นขึ้นมาเหมือนครั้งที่เคยถูกตอนเยอะๆเลย ตอนที่ถูกห้าเก้าสมัยนั้น
อืมสมัยนู้น
ใช่ โอ้ ฝันแบบนี้เลย โอ้ แล้วก็เลยอืมต้องเป็นหวยหลวงปู่เราแน่ๆเลยนะคะ หวยปู่เราที่เราเอามาก่อนแล้ว ที่เราบอกว่าสามหกสามเจ็ดสามหกสามเจ็ดเด็กน้อยที่เล่านิทานให้ฟังไม่ใช่นิทาน
อืม เล่นกองทราย
ใช่ว่าพูดเรื่องความฝันให้ฟัง
ความฝัน
เด็กน้อยสองคน เล่นกองทรายก็ ก็ อ่าเล่าเรื่องสี่หกสี่เจ็ดสามหกสามเจ็ดเด็กน้อยสองคนกองทรายเป็นกองทรายนี่คือเปรียบเสมือนกองทราย เด็กพี่ชายก็อยู่ฝั่งนี้เด็กผู้หญิงก็อยู่ฝั่งนี้ แล้ว ค่อยก็เลยเอามาเสี่ยงสามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดนี่เอามาเสี่ยงฝัน
อืม
แล้วค่อยฝันเหมือนว่านั่นแหละอุจจาระถ่ายอุจจาระเต็มเลยค่อยก็ไม่อายใครเลยนะเขาก็บอกเอ้าทำไมมาถ่ายแถวนี้
อืม
ค่อยเลยบอกว่าห้องน้ำเขาตัน
มันเต็ม
เต็มหมดแล้วค่อยก็เลยไม่มีที่ถ่ายเขาก็เลยมาถ่ายแล้วก็ฝังไว้โอ้ยค่อยว่าตัวนี้แน่เลยค่อยว่าความคิดนะก็เคยฝันแบบนี้เนาะค่ะก็เคยฝันแบบนี้เหมือนที่ให้ไปครั้งก่อนนี่อย่างนี้แหละที่ให้ไปครั้งก่อนแล้วท้ายของเราก็เปรียบดูซินี่ท้ายของเราท้ายของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะนี่
อืม
ท้ายของเราจะอยู่ฝั่งนี้
อ่า
ท้ายของเราก็เข้า
อันนี้คือหวยของเราเนาะ
ใช่ท้ายของเราก็เข้าเลยสามหกสามเจ็ดสามหกสามเจ็ด
อืม
คนน้องพูดนะคะแล้วคนพี่ก็สี่หกสี่เจ็ดสี่หกสี่เจ็ดแล้วก็เอาไปเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี้เขาว่าอยู่แต่ กระเป๋าบนที่ หมอนของค่อย
อืม
อ่า เอาไว้ใต้หมอนเสี่ยงฝัน แล้วฝันโอ้เหมือนที่ว่านั่นแหละ โอ้โหนะคะความฝันก็ นี่ก็คือ เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางนะคะฝันแบบนี้แต่ก่อนๆถ้าฝันแบบนี้ เอฟ ซี ก็คงเคยฝันใครก็คงเคยฝันเจ้าก็เคยฝันเนาะ
พ่อก็เคยฝันนะฝันไปขี้ ถ้าขี้ติดแข้งติดขานี่ได้เงิน ถ้าล้างออกนะไม่ได้
เออนี่ค่อยนะสองรอบเลยฝังไว้ที่หนึ่งแล้วแล้วยังมาเต็มผ้าถุงอีก
อ่า เออ ไม่ได้ล้างใช่ไหม
แล้วทีนี้ ไม่ได้ล้างทีนี้ก็แก้ผ้าถุงไปฝังทั้งผ้าถุงเลย
เออ <laughs>
เออ โอ้โห นี่คือ ก็เราก็มีโอกาสฝันอีกตอน
อืม ตอนเย็น
เย็นเพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะเป็นโค้งสุดท้าย
เราเป็นโค้งสุดท้ายเรามีโอกาสฝันมีโอกาสคำนวณอีกนะคะว่าวันนี้เราได้ตัวนี้มาเราฝันแล้วเมื่อคืนนี้คิดว่าเป๊ะแล้วเรามีโอกาสฝันตอน
อืม
เย็นอีกแรงนี้เมื่ออื่นเป็นพรุ่งนี้
อืมอีก อีกหนึ่งคืนเนาะ
อีกหนึ่งคืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนโค้งสุดท้าย จะเป็นคืนโค้งสุดท้ายแล้วเราก็จะเน้นย้ำได้ว่าระหว่างสามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดนี่ตัวไหนจะอยู่เป็นตัวสองตัวสองตัวคือสองตัวอ่าเลขท้ายสองตัวเราก็เรียกว่าตัวสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวตัวไหนจะเป็นเลขท้ายสองตัวตัวไหนจะเป็นเลขท้ายเลขสามตัวจะมีสองตัวสามตัวนะคะลอตเตอรี่เรานะคะแล้วตัวไหนจะเป็นสองตัวเราก็จะมา
เลขท้ายสองตัว
ดูอีกรอบนะคะค่ะว่าตัวไหนจะเป็นสองตัวและตัวไหนจะเป็นสามตัวนะคะเราจะ อ่าเอาให้ปู่เราให้ปู่เราคัดอีกนะคะเราก็จะลองปู่คัดอีกนะคะแต่ปู่ก็ให้มาแล้วว่าตัวนี้แล้วแต่ต้องคัดอีกว่าตัวไหนเป็นสองตัวตัวไหนเป็นสามตัว
อืม
หวยสองตัวก็คือออกค่ะอ่าสองตัว งวดวันที่เหมือนเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็คือสองตัว รัฐบาลไทยนะคะอย่าก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอย่าลืมติดตามไปดูนะคะว่าติดตามกันดูต่อไปนะคะโค้งสุดท้ายของวันพรุ่งนี้จะยัง เป็นตัวไหน
ประมาณเที่ยงเที่ยงหรือเปล่าย่าหนิงโค้งสุดท้ายย่าหนิง
ประมาณใช่ประมาณเที่ยงเที่ยงตอนเที่ยงต้องเร็วหน่อยนะคะ
อืม
ต้องทำเวลาหน่อยไม่เที่ยงก็สิบเอ็ดโมงก็ต้อง
โอ้เผื่อย่าหนิงจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่พี่น้อง
เออ
ตีไว้ประมาณบ่ายโมง
ใช่ก็จะให้เร็วกว่านั้นอยู่จะให้เร็วกว่านั้นอยู่ลอตเตอรี่ก็แถวแต่เต่างอยนี่ก็มีอยู่แล้วใช่
เต่างอย พญาเต่างอยเยอะเนาะย่าหนิงก็วิ่งลงไปซื้อตรงนั้น
ใช่ เออก็ไปวิ่งลงไปซื้อตรงนั้นแล้วก็จะได้รู้ว่า
อืม
ให้ตัวไหนเป็นสองตัวตัวไหนเป็นสามตัวนะคะ
อืม มีลุ้น
แล้วเราก็มีลุ้นความฝันเราอีกถ้าฝันแบบเดิมนี่โธ่ ใจเต็มร้อยนะสำหรับย่าหนิงนะคะนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้า
<laughs> ถ้าถ้าคืนนี้ฝันว่าได้ขี้อีกนี่ย่าหนิงก็ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มอีก
ฝัน ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มอีก จ้ะรอบนี้ก็ขอ อ่าสักหน่อยขอเยอะหน่อยสักหน่อยอ่า
อ่า งวดที่แล้วได้น้อยเนาะได้น้อยใบ
งวดที่แล้วได้น้อยไปนะคะก็ทำบุญทำทานไปก็มันก็ได้ทำน้อยเนาะก็ขอเยอะหน่อยรอบนี้ถ้าฝันเหมือนเดิมนะถ้าฝันเหมือนอ่าเดิมเหมือนขี้ติดอ่าตามกองใหญ่อย่างนี้แหละโอ้โหถ้าฝันแบบนี้นะคะค่ะก็ต้อง
อืม
ลุ้นกันอีกนะคะของวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
สอง สองพฤษภาใช่ไหมพวกนี้
สองพฤษภาเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์วันแรงงานก็หวยไม่ออกนะคะก็เลื่อนไปเป็นวันที่พรุ่งนี้สองพฤษภานะคะก็
แรงงาน
มี อายุของลูกสาวก็สามเจ็ดสามหกสามหกย่างสามเจ็ดเขาก็
อืม
ตรงกับอายุเขาด้วยเขาก็ครบรอบด้วยใช่นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะแล้วอย่าลืมติดตามโค้งสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
อืมสามหกสามเจ็ดนะพี่น้อง